ใครจะจริงใครจะชังมันก็ช่างหัวเขาแค่ตัวเรารู้เราชังเขา
เอ้ ยสวัสดีครับ วันนี้ลงเวรต่อเวรเช้าดึก
ก็ไรใครจะชักใครจะแช่งใครจะแกว่งใครจะยันก็ให้ช่างหัวมัน
ไปไหนไม่ได้ ทำแต่งานแต่งาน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  <laughs>
ก็ให้ปล่อยเขาไปใครจะชมใครจะเชิดว่าประเสริฐเลิศรู้ตัวเรารู้เราอยู่ปล่อยเขาชมไปใครจะรักใครจะเกลียดใครจะเสียดใครจะสีก็เรารู้ตัวดีปล่อยเขาทำไป
อยู่ป๋าบุญหลายอยู่กับรูปหล่อเขา หล่อ เอ๊ะป๋าบุญหลายสุดหล่อ ป๋าวลินกลับแล้วป๋าวลิน ลามุกศาสตร์ กลับบ้านก่อน เหลือแต่ จมูจมูลามกศาสตร์เหมือนกัน
เกิดเป็นมนุษย์สิ้นสุดแค่ตายเอาอะไรมากมายในความอนัตตา
เฮ้ย วันนี้ วันละนิดวันละหน่อย จิตแจ่มใส เดี๋ยวดึกๆเดี๋ยวจะพาเดินเที่ยวดึกจะพาเดินเที่ยวเนาะป๋า ให้ป๋าบุญหลายกันชวนป๋าบุญหลาย สักหน่อย
โอ้
โชว์
มันลงน้ำเนาะ
โชว์โชว์โชว์ป๋าบุญหลายสักหน่อยหน่อย
โอ้ย ไอ้หมอนั่นนะมัน มันหลาย
เดินไปไหนวะ
น่าเกี่ยวนะ
กลางคืน กลางคืนไม่มีคน มีแต่พวกรปภหน้าเดิมๆ ต้องมาดูกลางวันกลางวันแล้วสาวเยอะ กลางวันแล้วสาวมันจะเยอะมาก เฮ้ย ไอ้เห็นรูปหล่อไปไหนวะ
เออมันรอแล้วหมอเนี่ยคนที่เบิ่งมันหลายเลย
รูปหล่อมันไปไหนแล้วไม่รู้ป๋า
เออมันย่านคุณมัน
ให้เห็นป๋าบุญหลายหน่อยสักหน่อย เพื่อได้ สาวๆเห็นนะ